ปลาซิวน้อยเด้อ ซื้อปลาซิวน้อยมานี่ สิหมกปลาซิวน้อยไปกินนี่ หน้าตาปลาซิวน้อยก็จั่งประมาณนี้ เดี๋ยวสิหมกคือบ้านเฮานี่ หมกใส่ใบตอง แล้วก็ไปย่างอยู่บนถ่าน หน้าตาปลาซิวใส่ขี้เรียบร้อยแล้ว มันสิขม ก็ซั่นมันสิบ่แซ่บ ขมแล้วมันสิแหยะ รู้ว่ามันแหยะๆ มันบ่เป็นตากินเนาะ หาลองเบิ่งเด้อ มันสิเป็นจั่งใด นี่สิมาหมกใส่เตาถ่านบ้านเฮานี่ล่ะ ย่างถ่าน แต่ว่าเอาใบตองห่อ มันสิแซ่บ อันนี้วัสดุอุปกรณ์ เฮาสิตำเครื่องมันก่อน นี่คือหมากพริก แล้วก็ตะไคร้ ตำใส่นำกันโลด บ่ต้องทุบใส่เป็นก้อนเป็นท่อนเด้อ มันสิบ่แซ่บ เฮาตำใส่มันจั่งสิหอม อันดับแรกเฮาก็สิมาเริ่มตำเครื่องก่อนให้มันหอมๆ ตำใส่ครกเฮานี่ล่ะ ปรุงไปเท่านี้ เอาน้ำปลาแดกใส่ อันบ่แม่นสปอนเซอร์เด้อ แต่ว่าหากใส่ตัวนี้อยู่ มันก็พอหอมๆ อยู่ เหรียญทอง พอได้อยู่ ใส่เข้าไป คนถือ ปลาเฮาก็สิประมาณนี้แหละ แล้วก็ผักอีตู่ใส่นำบัดนี้นี่ เอาบัดนี้คน บัดนี้ใส่ผักอีตู่แล้ว บ่ถนัด คนใส่มันนั่น นี่ ผักอีตู่ใส่หลายๆ โลดพี่น้องเอ้ย แซ่บ กินจั่งซี้ล่ะ เฮ็ดจั่งซี้ หมกๆ ก่อนได้ บ่แม่นกินโลดได้ โอเค ได้แล้ว ปรุง เฮาก็ปรุงรสตามเจ้าของมักหลาย มักเผ็ดก็ใส่หลาย บ่มักเผ็ดก็ใส่ บ่ใส่ หลังจากที่ห่อเรียบร้อยแล้ว เฮาก็มาย่างไฟเด้อพี่น้อง ย่างถ่าน นี่ ย่างเตาถ่านน่ะ ย่างไปเรื่อยๆ หน้าตาหมกก็บ่สวยงามปานใดดอก อันห่อแบบบ้านๆ เฮาแหละ อันใบตองมันน้อยก็เลยห่อได้ อ้าว เสร็จแล้วพี่น้อง เห็นบ่นี่ เรียบร้อย หมกปลาซิว ใส่ผักอีตู่หอมๆ มากินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ มาๆๆๆ